เอาบิณฑบาตแล้วพากัน รดต้นโพธิ์เอาบุญเอาอานิสงส์
สาธุ
เออจะได้สุขภาพแข็งแรงผู้เฒ่า
ตรงไหน
ปู่พาหดซุมื้อซุมื้อ
ใส่
แขกไปไทยมาเขาเจ้าไปรดน้ำหอม
อืม มันก็เป็นบุญเป็นกุศล
ดีไม่แห้ง
สาธุไปตรงกลางชุ่มเย็นคือต้นโพ
เราก็มีกำลังมั่งซ่าน้ำ
เออนั่นน่ะต้นโพธิ์ต้นไทร
นี่ละต้นโพต้นไห้นี่ละ
ชุ่มเย็นเป็นสุข เอิ้นเอิ้นว่าฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรนี่ล่ะแม่นแล้วล่ะเออผู้เฒ่าเฮ็ด เป็นตัวอย่างลูกหลานก็เฮ็ดนำบัดนี้ เป็นอานิสงส์ปู่พาเฮ็ดพาทำพาสร้างเนาะปู่เนาะ อืม จั่งใดแหน่ปู่
แต่ว่าคำมันก็สูงสูงมันเท่า อยู่วัดเป็นอาจารย์แผนโอ้ยเต็มเรือนเนาะ
เออ
อยู่นี่สองต้น
ต้นนี้ปู่สิมีโครงการเฮ็ดจั่งใดแหน่ล่ะปู่ต้นนี้ ฮะ
เนี่ย เอาขึ้นมันก็มุ่งไปหุ่นมันเงาไปค้ำไป
เออ มันจะมาฮอดป่าหิมพานต์บ่ปู่
งาเป็นแก่ งาเป็นแก่มันใหญ่มันก็แข็งแรงมันเฮาบ่ได้ค้ำนะบาดนี้
เออ
โอ้ย ทิพเขาไผดอกนี่
เอาปู่ให้พรกันนะปู่เออให้พรกันนะอัดคลิปไว้จะได้นี่
เออ ไอ้อันนี้เนาะ
เออเอา
ยะถาวริวหาภูราปริปุเรนติสาคลังเอวาเมวะอิโตทินังเอตนังอุปกปติ สีตังปฏิตังตุมังเก็บวาเมวะเทเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโรปนลาโสยตามหิโสติลาโส ยถา สุขีทีคายุโกภวะอภิวา นาสีลิสานิจังวุธัมปจายโน จัตตโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลา
สาธุ หลวงปู่พระครูมงคลวุฒาจารย์เพิ่น เอ่อให้พรลูกหลาน ผู้มาทำบุญตักบาต
แต่ถึง
ร รดน้ำต้นโพธิ์ต้นไทร
อ่า
อันนี้ แม่ใหญ่หยังก่อนนี่แม่ใหญ่หยังก่อนนี่
แม่ยายบางอ้อน
เออแม่ใหญ่บางอ่อนหน้าสะอาด เออเดี๋ยวนี้นามสกุลหยังกันเดี๋ยวนี้
นามสกุลข้ามตาจ้ะ
เออคำตาเนาะเออ
จ้ะ
นามสกุลเดิมหน้าสะอาดเออ
แล้วแต่เช้าเขาเจ้า
ลูกสาวอยู่ทางไกลถ่ายไปให้ลูกสาวเพิ่นเบิ่งกันเลย
อ่า
เออเอา ความสุขความเจริญ
แรง
ตอนมื้อแลงพุ่นน่ะ
อ่า
โอ้
ออกมาเอาคนเดียวนี่สิไปเปลี่ยนบ่ออกมาเอาบ่ไป
ยังว่าอยู่
ปัญหา